สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ
สิบ่เฮ็ดไร่ดีนะเฮ็ด สิบ่แก้ไร่ดี
รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มาหา นะครับทีมงานนะครับผม พอดีเห็นคุยกันกับ เซียนนิสิตไว้นะครับ เพราะว่าเซียนนิสิตก็คือเป็นช่างที่ทำพะเนียด นะครับก็เห็น ลงหลายๆไม้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้มงคล ไม้ประดู่นะครับ ไม้สักตอนนี้กำลังฮิตเลย เพราะว่าทุกวันนี้ต้องการพะเนียดที่เบาที่สุด
อันนี้ก็บางเบาแห้งนี่
นะครับ ต้องการเบาที่สุดเลย แต่ไม้ก็ต้องมีความทนมีความแข็งแรงเช่นเดียวกันครับพี่น้องครับ ก็เลยแบบ มาก็เลยเห็นครับวางไว้นะครับ ว่าจะเอาไปให้ว่าเป็นแม่พะเนียดที่ ยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ตั้งแต่ผม เล่นนกเขามาก็ยังไม่เคยได้ยินนะครับ ว่า แม่ที่ ทำจากไม้ชนิดนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็เลยทดลองนะครับ ไม้ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นไม้ขนุนนะครับ ไม้ขนุน นะครับ หรือแถวอีสานเขาจะเรียกว่าไม้บักมี่นะครับไม้ขนุนนะครับ นี่ ผมก็ยังไม่เคย เห็นแล้วครับว่ายังไงนะครับ เพราะว่า ก็ดูหลายช่างอยู่นะครับ ส่วนมากก็จะใช้ไม้ที่เป็นไม้ ชนิดอื่นนะครับ วันนี้ก็เลยเนี่ยครับมาหาพ่อควร นะครับ ผม ท่านเป็นคนที่ขึ้นแม่พะเนียดไว้นะครับ นี่นะครับ ผมเจ้าของแม่พะเนียดพ่อควรสวัสดีพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
เป็นยังไงนี่
อันเห็นมันสวยก็เลยคืองามแท้ก็เลย
เอาตั้งแต่พ่อควรเล่นนกมานี่เคยเห็นพะเนียดที่ทำจากไม้ขนุนไหม
บ่ เคยเห็นแต่ว่าเห็น
ไม่เคยเห็น
แล้วเขาเจ้าทำกล่องเงากล่องหยัง
เดี๋ยวไม้ขนุนนี่ถือว่าเป็นไม้มงคลอยู่แล้วแหละพี่น้องครับ
ซื้อมันดีไหม
แต่ว่า ชนิดอื่นท่านก็เอาไปทำอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็น กองใช่ไหมพ่อ
แมน
สมัยก่อนนี่ไม้ขนุนนี่คือเอาไปทำเป็นกองยาวกองหางนะครับแถวอีสานเนี่ยนะครับนะเพราะว่ามันมีความเบา
ความเบาแล้วก็ทน
ครับ เหนียวไหมพ่อเหนียวไหม
เหนียวเหนียว
เห็นมันเบาๆนี่มันจะเหนียวไหมพ่อ
เหนียวอยู่ฟันเฮาหักเบิ้งมันสิเหนียวก็ไม่สัก
ฮะ
นี่เวลาเฮาฟันเบิ้งนี่ มันสิเหนียวก็ไม่สัก
เหนียวกว่าไม้สัก
แม่น
แต่ว่ามันเบากว่าไม้สักเยอะเลยใช่ไหมพ่อ
แต่ว่าเบากว่าบัดนี้
ใช่ไหม
แม่น
อ๋อ
แต่เบากว่าบัดนี้นี่
ครับ
เบากว่าหลาย
ครับอันนี้คือสีที่เป็นสีของจริงนะครับ
มัน ที่ธรรมชาติอยู่
นี่สีของจริงแต่ว่าพ่อควรลงแลกเกอร์แล้วผมได้กินเนี่ย
อันนี้ ลงอันนั่นอันยูนิเทนที่ซื่อนี่
อ๋อยูนิเทนใช่ไหมครับ
แต่ว่าบ่ได้ขัดเทียบเงาดอกเอารูปธรรมดา
ครับ
บ่ได้เอากระดาษทรายมาลง
นี่คือ เนื้อไม้จริงๆ นะครับ คือสมัยก่อนคือจะเอาไปทำพวกกองนี่แหละ
เฮ็ดกองแม่น
เนาะ ก็หลักๆเลย
เฮ็ดกอง
ครับทำกองทำอะไรผมก็คิดว่ามันจะ
เฮ็ดกอง บางคนเขาเจ้าเฮ็ดบานประตู
ทำได้ด้วยเหรอพ่อ
ได้มันพอที่เป็นไม้คือไม้มะค่านี่แต่ว่าเนี่ยมันละเอียดก็ไม้มะค่า
ครับ เอาแสดงว่ามันมีความเหนียวอยู่แล้วถ้างั้นนะ
มี
ครับ นี่แหละครับถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่จะได้เห็นเพนียดที่ทำจากไม้ขนุน
จากเราเห็นเราหักเบิ้งก็บ่ค่อยหักนะ ก็เลยไม่
อันนี้เท่าไหร่นี่ความยาวเท่าไหร่พ่อ
เม็ดหนึ่งพอดี
เมตรเดียว
เม็ดเดียว
ครับผมเมตรเดียว
เม็ดเดียวเขาบางคนเขาเจ้าเฮ็ดมันก็ถือดีอยู่เขาเลยเฮ็ดเบิ้งอันนี้เฮ็ดตามไม้ตามขนาดไม้ยาว
ครับอ๋อมันมียาวกว่านี้ใช่ไหม
มีผลท่านในพาย
อ๋อยังไม่ผ่านะครับเป็นไม้ขนุน
มีนี่เลยอันหนึ่ง
แล้วต้องเป็นแก่ไหมหรือว่าอ่อนหรือยังไงพ่อ
อันนี้แกนมันแล้วนี่
ฮะ
แกนมันแล้วนี่
แก่นขนุนอีกต่างหาก
แกนมันโดยเฉพาะเด้นี่บ่มีหมอกเด้นี่
โอ้
บ่มีหมอกเด้นี่มีแต่แกน
ครับ
นี่มีแต่แกนนี่พอ
แก่นเลยโอ้เอาแล้วถ้าเกิดต้นที่ไม่มีแก่นมันจะได้ไหมล่ะพ่อทีนี้มันจะไม่หักง่ายเหรอ
เฮาถากเอาแต่แกนนะ มันก็บ่ได้แล้ว ต้นน้อยๆมันบ่ได้แล้ว
อ๋อ
นั่นเด้นั่นเด้คู่นั่น
ครับ
นี่ตัวอย่าง
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
นี่สิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่แกนมันบ่นี่
ครับ เนี่ยแก่นโอ้
นี่ นี่
ครับนี่
นี่แกนมัน เขาเสียวตัวแกนลงสิ
ครับแสดงว่าจะต้องใช้แก่นอย่างเดียวนะพ่อเนาะมันค่อยคือแก่นไม้มันจะแข็งอยู่แล้วครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นแก่นขามอย่างเงี้ยนะครับ
แม่นแม่น จังหวาน
นะแต่ถ้าเป็นแบบบ้านเราเรียกว่าอันนี้เรียกว่ามอกนะพ่อเนาะ
มอก
ครับ ก็คือ โซนนอก
ก็ส่วนนอก
นะครับอันเนี้ยผมว่า ไม่น่าจะหรือยังไงหรือจะเหนียวเหมือนกันพ่อ
มันก็มันบ่ค่อยเหนียวนั่นมันบ่ค่อยเหนียว
หรือยังไง อ๋อครับนั่นแหละผมเห็นว่ามันเปราะหรือเปล่า
บ่ค่อยเหนียว บ่ค่อยเหนียวแต่ว่าตัวแกนนี่เหนียวอยู่
นะ ครับ
นี่ตัวแกนนี่เหนียวอยู่
ครับโอ้
นี่ตัวแกน
เอาลงอย่างนั้นเลยเหรอพ่อเพราะว่าตรงนี้มันงอเนาะ มันใช้ไม่ได้ใช่ไหมพ่อ
นี่มันจะเหนียวเข้ากันนี่เหนียวก็ไม่ซักหลายนี่ ไม่ซักมันหักเปาะค่อยๆคล้ายๆก็ไม่
อ๋อ
คล้ายๆก็ไม่กำปูนี่
ครับครับครับอันนี้คือแก่นนะครับต้องใช้แก่นโอ้แต่ว่าสีก็สวยด้วยนะพ่อเนาะ
สีสวย
เหลืองอร่ามเลยครับพี่น้องครับ
นั่งว่าเหรอ
นี่ก็คือ
นั่นมาคู่เห็นบ่
ท่อนจริงครับนี่คือ
เห็นบ่นั่นนี่บ่
แก่น
นั่นมันเหนียวกันบ่น่ะไม่ซักบ่เหนียวเสียนั่น
นะ อ๋อนี่เป็นการทดลอง
นั่น แล้วนี่เหนียวมันบ่นั่น นั่น
ครับ
เนี่ยเพราะว่ามันเหนียวบ่นี่
ครับ
ไม่ซักมันสิบ่เหนียวมันสิไม่ซักนี่หักเพราะอันนี้มันจะออกเหนียวบ่นี่
ครับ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 
ก็เลยคิดว่ามันสิดีนี่ก็เลยลองเบิ่งนะเด้
ครับ ก็ ต้องลองก็ถ้าเป็น แก่นเนี่ยนะครับก็คิดว่าน่าจะแข็งอยู่แล้วแหละพี่น้องครับนะ
นี่ทดสอบมันยังคู่มันเหนียวก็ไม่ซักหลายหมด
ครับครับ
เนี่ย
เนี่ยเสียดายต้นมะขามต้นนี้พี่น้องครับมีแก่นมะขามนะครับ
ใครจะไปเผาทานมันเหรอ
ต้นใหญ่มากครับเขาไปเผาถ่านแล้วครับพี่น้องครับ นะ
นั่นคือดอก
โอ้เสียดายเพราะว่าควรน่าจะนั่นไปเขาไม่ผ่าให้เนาะพ่อเนาะ
เขาว่าผ้าให้เขาว่าผ้าให้คันเขาผ้าให้สินั่นอยู่
ครับเก็บไว้
เก็บไว้อยู่
นะครับถ้าทำพระเนียดไม่ได้ก็ทำประหลัดขีกขายเรา
แม่น ตัน เขาซื้อกันตันละ7,000ต่อเพชรพลาสติก
โอ้
วัดยังบุสร้างอยู่เล่าเลยหาบ่ได้
นะครับ นะถ้าตัดไว้พระธรรมปลัดขิกก็จะเป็นหลวงพ่อควรนะครับ
<laughs> ไปอีกนี่
เอาไปอีกแล้วครับทีนี้
โอ้
ครับเอายังไงก็
สวยได้คู่
จะรอดูนะครับจะรอดู
แต่นี่เทียนเราเป็นคนขึ้นให้
ให้เซียนนิสิตนะครับเป็นคนทำให้
คุยกันแล้วว่าเดี๋ยวพ่อเฮ็ดแม่มันมาให้เราก็
ครับอันนี้พ่อทำเอง
แม่น
นะครับ
ทำเพียงด้วยเอามีดซื่อๆได้เฮ็ดว่าได้มีเชียงมือหยังได้
เป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมพ่อเป็นพวกมีดพวกขวานถากอย่างเงี้ย
เอามีดแล้วก็เอาสวรรค์วันแล้วก็ซิวสับเอาซื้อบ่มีสลูสลีหยังหรอก
ไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้ามาช่วย
สร้างประตูสร้างมีประตู
ครับ ไออุปกรณ์ไฟฟ้ามีแต่หม้อต้มน้ำร้อนกินกาแฟใช่ไหมพ่อ
แม่นแม่น <laughs> เยี่ยมนั่นแล้ว
ครับผมอ๋อ เอาลองดูครับว่ากันไป
เบาดีนะครูเนาะ
นะเบาจริงๆครับ
เบา
นะถ้าเกิดได้สัก ตัดแล้วได้สัก อย่างต่ำให้มันได้สัก1.7 เมตรอย่าให้ต่ำกว่า1.7 เมตรครับ
อันนี้ทดสอบมันขนาดไม่เลยเฮ็ดเบิ้งซื้อ
มันจะพอดีเลย ครับ แต่ถ้าแบบ
มันมีตัวอย่างตัวนึงอยู่ถือนกดีอยู่น่ะตัวนึงน่ะเมตรนึง
อ๋อ1 เมตร
นั่นของเขา
1 เมตรพอดี
1 เมตรนี่แต่ว่าถือนกดีดีนี่
อ๋อ
นี่
ครับลงโศกพอดีว่าอย่างนั้น
บ่ลง
ฮะ
บ่ลง
ไม่ลงโศก
ลงมันสิลงโศกว่าคู่เปล่า
เอาครูเปล่าแล้วทำไมมันหมันล่ะทีนี้
<laughs> คู่อย่างเดียว คู่อย่างเดียวนกตนจักว่าหยังคู่อย่างเดียวเขาใส่พะเนียดต้น
มันคูจนเหนื่อยแล้วจนล้าแล้วก็เผลอหลับ
<laughs> แม่น
แล้วก็
นี่
โดดลงคอนเลยนะครับ
มันได้ค่านี่ก็แล้วเบิ่ง
อ๋ออันนี้1 เมตร
เหยียบดีเลยควันนี่1
นะครับ
เมตรนี่ เมตร
ก็ได้อะครับอันนี้ก็ดูแล้วก็ไม่ยาวมากเวลาขึ้นก็สบายครับ
ได้ บ่ ขึ้นสบายเลย
ถ้าสั้นนี่ขึ้นสบายแน่นอน
สบายขึ้นก็สบายเวลาหาง
นะครับ ไม่แบบ ไม่ติดหน้าติดหลังครับ
ขึ้นก็ใบนั่นใบไม้ดีนี่
คน ครับคนใส่ไม่เป็นนี่
โอเคเลย
ลั่นอยู่เรื่อยนะครับคนหัดใหม่ๆเนี่ยเพราะเนี่ยสองชานเนี่ย
คิดดีได้พอเนี่ยดังนี่
นะครับ
ยกเหยียบดีอยู่
ครับนี่แหละโอ้ทรงอะไรนี่จากที่ไหนพ่อนี่
มาจากเขาใหญ่
ไม่เคยเห็นนะนี่ โอ้
เขาใหญ่นี่ละแถวซาเชิงเทรา
นครราช
นครราชสีมาเนาะ
นครราชสีมาโคราชบ้านเรานั่นเองนะครับ
เขาไปเฮ็ดงานอยู่หั่น
อ๋อ เนี่ยครับสไตล์แม่อันนี้น่าจะเป็นไม้สักไหมพ่อนี่
ไม่ซักไม่ซักไม่ซัก
ไม้สักเนาะดูเหลี่ยมอย่างนี้แล้วนะครับนี่
ไม่ซัก ไม่ซัก
เอ้าทำไมมี รัดอันนี้สองอันยังไงพ่อนี่
อันนี้มันว่าแขะเดี๋ยวพ่อพันไม้อยู่ เรือออกพันไม้อยู่
อ๋อ เป็นสปริง
เสริมซื่อ
สองอ่ะยังไงเดี๋ยวดูนะครับอ๋อ
มัน บ่แข็งก็เลยเสริมซื่อ เสริมน้อยเดียว
ครับโขดเพิ่ม
ขดเพิ่มมันอ่อนเกินไป
ครับ ครับครับครับ
มันนกออกเลยมันบ่ท่านนกเขาเรียกว่าบ่ท่านนกพอดี
ครับ ก็เลยเสริมตรงนี้เลย
เสริมไปแล้วเลยเจิมแล้วนี่ควันนี่
อ๋อมาแล้ว
มันแล้วมันสองสามตัวแล้ว
ครับ โอ้
ควันตันนี่ก็เลย
นะครับพระเนียดโคราชนะครับแถวไหนล่ะนี่ แถว
จักเขาไปทำงานอยู่เขาไง
อำเภอไหนอ่ะอ๋อ
เขาทำงานอยู่เทิงเขาไง
จากช่างไหนไม่ทราบนะครับ
จักไม่รู้จักเลย
พี่น้องทางโคราชเห็นก็น่าจะจำได้แหละครับว่าเป็นพระเนียด
โอเคเลยส่งน้ำ
นะครับของใคร
เลยนี่เนาะส่ง
นะครับเป็นหยดน้ำนะครับเป็นหยดน้ำนะ
หยดน้ำจะเป็น ใบโพเนาะ
ครับครับครับนี่แหละ
เป็นส่งใบโพ ว่ามันดอกบัวใบโพนี่
ก็ ครับครับเป็นหยดน้ำสวยครับสวยอยู่นะครับ
สวยอยู่ด้วยนี่
อันนี้ก็เป็นธรรมดาไม้สักนี่คือทดลองใช้กันเยอะแล้วนะครับ
อันนี้นี่ท่านมีผู้ใส่สักอย่างนี่
ถ้า นะครับไม้ขนุนนะครับถ้ามันแบบว่าโอเคแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ย
แข็งแข็งคู่แข็งแข็ง
นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นอีกไม้ที่ถือว่าณตอนนี้
คือบางเห็ดกวาง
เบามากๆครับ
เห็ดกวางเขาไว้เห็นขวางวัดขวางว่าทั้งโน่นทั้งเน่นโน่นตัวนี้
ครับ
บ่เห็นมันแตกมันเพียบนั่นเลยจักว่าจักปีเนาะ
ครับครับครับ
จนว่า วัดตั้งวัดขึ้นมา อุ้ย
ครับเขาจะส่วนมากเขาจะเอาตัดแล้วไปทำกลอง
เขาเจ้าเจ้าไม้อันนี้ก็ไม่ดูไม่ประดูนี่มันสิ
ครับ
หนัก
ครับมันหนักมันหนัก
ไม้นี่มันเบาแต่ว่า เป็นไม้เนี่ยนั่นคือกัน
ครับครับครับโอเคครับพี่น้องครับก็ต้องทดลองลองดูแล้วครับผม
นี่แล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเดี๋ยวจะได้ยนโฉมเร็วๆนี่แหละพี่น้องครับ
กอง กองเพี้ยนกองหยังเขาเจ้าก็เอาเฮ็ดนี่แล้วเฮ็ด
ครับครับจะได้ยนโฉมเร็วๆนี้
เวลาตี กระแทกคักๆมันคือบ่แตก
โอ้ลายนี้คิดเองใช่ไหมพ่อเนี่ย
คิดเองอันนี้เอาแค่เดือยแต่เล็กก็เฮ็ดให้มัน
อ๋อ
เวลามันเกาะมันหยาบไปเสือ
ครับเลื่อยตัดเหล็กขูดใช่ไหมเนี่ยเป็นรอยร่องรอยจากตรงนี้นะครับ
แม่น ธรรมดาสิ กรีดเป็นไร่นั่นเลยบ่เฮ็ด
โอ้ทำเป็นลายอีกก็ได้
พอสิเฮ็ดเลยบ่เฮ็ดเพราะว่ามันสั่น
ครับครับครับ
มันสั่นกระแทกมันบ่นั่นก็เลยเฮ็ดเบิ่งซื่อ
ครับโอเคครับพี่น้องครับยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับเพนียด
มันว่าเที่ยอยู่
ไม้ขนุนนะครับหรืออีสานเขาจะเรียกว่าไม้บักมี่
มันสิเป็นไดติ มันสิมันคือกันบ่เด้
นะครับจะไอ้ไม้ไม่ไม้ไม่ว่านะครับขอให้แบบว่ามันจะเหนียวไหม
มันสิเหนียวบ่ติ เหนียวเหนียว
นะครับนะ
ผู้พ่อนี่ผู้พ่อเบิ่งพ่อว่าเหนียวก็ไม่สัก
ครับ ครับ ครับอ่ะ
ว่าแต่เฮาจะเอาอันที่เส้นมันรัด
ครับ
ต้องเอาเส้นตรงๆ
ครับแล้วเน้นแก่นด้วยนะครับแก่นขนุนจะดีมากๆนะครับ
เอาแกน บ้านนี้คันไม่เป็นมันก็สิเหนียวคักอยู่อันนี้มันที่ไม่มันตายยืนแล้วนะเขาเอิ้นไม่ตายมาดติตายยืนต้นตายยืนต้นนะ
อ๋ออันนี้เป็นเขาเรียกว่าต้นไตรพาย
ตายไพ่คนตายไพ่ติ
ครับ เป็นไม้ที่แบบว่าตายคาต้นนั่นเองนะครับก็คือแบบ
ดีอีกต่างหากเลยตายไพ่
ครับตายพายอีกต่างหากนะครับ นี่แหละโอ้ของดีของดี
ค้อนมันก็สิกึ่งเอาค้อนในขนุนนี่ละ
ครับ ครับครับครับ
เนี่ยคิดว่า
เอาโอเคครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมเพนียด
ที่ทดสอบเบิ่ง
นะครับที่เป็นแม่ไม้ขนุนนะครับจะเป็นอย่างไร
สร้างเฮ็ด แม่พะเนี่ยคือว่ามันสร้างเฮ็ดโจมเลยสร้างเฮ็ดแม่
ครับผมเอาล่ะครับพี่น้องครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืม
เฮ็ดอกมัน
<coughs> นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับนกเดี๋ยวค่อยดูนะพ่อเนาะเยอะแยะมากมาย
โอ้หลายนกไม่ได้บัก
นะครับเยอะแยะเยอะแยะเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยมาคัดกันใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่งครับไปก่อนครับพ่อควรครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูเดือดเลย ครับ